สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ โอ้ย ย่างขึ้นรถไฟใต้ดินมาพี่น้อง มาโผล่นี่ เดนฮาร์กนั่นเอง เซ็นทรัมนะคะ มันเลิกหรือว่าข่อยเมื่อย จนเซาแหบๆ พี่น้องเอ้ย จนเซา ก็ล่าสายเย็นไปเลย เราเดินก็ได้ มีเวลาอยู่นะคะ ตอนนี้ช่วงเช้า นี่พี่น้อง อาทิตย์ก่อนนี่ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะ เขามีประท้วงกันในเมือง นี่แหละ อันนี้คืออำเภอนะคะพี่น้อง เพียงพบหน้าตาสบตา อำเภอ อำเภอ นี่นะคะ คืออำเภอ เนี่ย ไฟวิบวับวิบวับว่ารถโรงหมอ รถโรงหมอนะคะ แล่นจ้ำเม่าจ้ำเม่าแท้ ก็มีน้ำ แสดงว่ามื้อเช้านี่มีฝนตกนะคะ ฝนตก เสียงนกฮ้องจิกจากจิกจาก เพราะมันอยู่ไม่ไกลจากทะเลนะคะ ซึ่งทะเลเนี่ยจะมีพวกนกมันจะเยอะค่ะ บางเทื่อของอาหารทะเลที่ขึ้นมาในเรือเนี่ยเนาะ กินปูกินปลา อันนี้คือโบสถ์นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นสถานที่แบบว่า ร้านกาแฟหรือว่าอีหยังช่วงหน้าร้อนนะคะพี่น้อง โบสถ์ ฝนตกเซาใหม่ นี่เด้ ที่เขาประท้วงกันนะนะพี่น้อง ที่ออกข่าว ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ เข้าบ้านก่อน นี่พี่น้องในเรือ ก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงใกล้สิเข้า อันนี้มันกึ่งหน้าร้อน หน้าหนาว มันยังบ่ทันผิด เบิดเดือนนี้ละเดือนหน้าสิเริ่มเข้าหน้าหนาว แล้วก็เดือน โอ๊ย ขอโทษค่ะ เดือนหน้าสิเริ่มเข้าหน้าร้อน ดอกไม้ก็กำลังจะบาน บ่ว่าสิเป็นช่วงเกอร์เกินโฮป หรือว่าสวนดอกไม้ที่เขาต้อนรับต่างชาติที่มาเที่ยวหลายๆ มาเที่ยวสวนดอกไม้นะพี่น้อง ก็สิเปิดประมาณพุ้นละ เดือนหน้าเดือน แต่ว่าเห็นอยู่ทางประเทศญี่ปุ่นหรือว่าทางจีนเขาก็ซากุระเขาก็เริ่มบานแล้วนะคะ แล้วก็สิย่างลอดมาเบิ่งทางดอกซากุระทางนี้ว่า มันบานบ่ แต่ว่าสุดอาทิตย์ก่อนพุ้นกำลังจุ่มๆ บ้านเฮาก็ดอกผักติ้วเนาะพี่น้องเนาะ งาม ดอกผักติ้วบ้านเฮาก็ออก นี่ ตรงนี้เป็นแบบว่า คล้ายๆ เป็นอพาร์ตเมนต์นะพี่น้อง งามงาม เขาสิเฮ็ดแบบเป็นกลมๆ เลยแหม นี่ เห็นบ่ เป็นกลมๆ นี่ เป็นกลมๆ คือเขาซอยบ้านคนละถี่จัดเลยเด้ เขาก็สิมีแบบว่าตารางเป็นเมตรเนาะค่ะพี่น้อง เออ เขาเฮ็ดดีของเขา แบบบ้านหลังไม่ใหญ่ หลังเล็กๆ กระทัดรัด คือเฮ็ดจัดเป็นสัดเป็นส่วนน่ะนะพี่น้อง นี่ละเฮาถึงเอาแบบว่า ความคิดอยู่ทางนี้ หรือว่าเอาการเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองเอาไปปฏิบัตินำบ้านเฮาเนาะ บางเทื่อบ้านเฮาหลังใหญ่อยู่ แต่ว่าหากบ่มีบ่อนอยู่ คือของมันเต็มกระจัดกระจาย คือมันไม่เป็นสัดเป็นส่วน แต่ว่าอยู่นี่ หลังเล็กแต่ว่ามันเป็นสัดเป็นส่วน อันนี้คือสวนสาธารณะแถวบ้านนะคะ นี่เด้พี่น้อง มันกำลังสิออกเด้นี่เนาะ นี่เด้ นี่ ดอกจุ่มๆ นี่นะ ดอกไม้ ดอกซากุระ กำลังเป็นจุ่มๆ ตุมุติมิอยู่ เออ จะสูบแสบเนาะ ประมาณอีก 2-3 อาทิตย์นี่ ก็สิเริ่มบานเด้นี่ 2-3 อาทิตย์ แต่ว่าซุมดอกน้อยๆ นะ ซุมก็เริ่มบาน แต่ว่าบานแล้วก็สิอยู่ได้โดนเติบอยู่ นี่นะ ดอกไม้นะคะ เอาไปซุปลวกกินกับแจ่วเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายมื้อ ก็นั่นน่ะ ดอกไม้ ซุมดอกหมากม่วงก็ออกแล้ว งามงาม กระจุกกระจิ เป้ก็กลับลาวนะคะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เก็บดูกย่าเฒ่าแล้ว เก็บดูกเฮ็ดบุญแล้วก็สิเมือบ้าน <laughs> เมื่อกี้นี้เพิ่นอยู่นา เพิ่นอยู่นากับอ้าย อ้ายเพิ่นขายบักแตงโมก็เอาบักแตงโมมาสู่กินแซ่บๆ เพิ่นว่า โอ้ย เห็นละ พามายั่วกิน เพิ่นพี่น้องดอกไม้ มันละออนซอน แบบว่าดอกตัวนี้ขึ้นแล้วก็มีอีกดอกหนึ่งโผล่ขึ้นอีกเด้ เป็นรุ่นเป็นรุ่นนะ เพิ่นเฮ็ดบุญกลับลาวด่วนจั่งซี้นะพี่น้อง ให้พ่อน้องภูมิไปส่งย่าเฒ่า แล้วก็สั่งเสียไว้ โอ้ย บ่ได้พ้อกันละเนาะ ว่าซั่น ก็คิดฮอดเด้ การจากลาเนาะพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้า คือว่านี่ล่ะ ก็เพิ่นก็สั่งเสียไว้สองเที่ยวแล้วล่ะ แต่ว่าก็ว่า โอ้ย มีแต่ให้กำลังใจ เฮาอยู่ทางพี้ก็สู้ คนอยู่ก็สู้ คนไปก็ไปสบายเนาะ ย่าเฒ่าเนาะ เอาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮง กันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเด้อ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า